สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RinnasWelt นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาท่านพบกับการแสดงไทยนะคะรำกลองยาวที่งาน Thaifood Thaifest นะคะ เชิญรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
ค่ะรำกลองยาวก็จบลงไปด้วยดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ